สวัสดีครับสาระพันคลิปคลิปนี้คืออะไรนะครับคลิปนี้คืออ่า ปัญหาที่พบในบรรดารถทั่วไปนะครับ อ่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าปีนเกลียว เกลียวเสียนะครับเกิดจากอะไร อ่าเกิดจากตัว นายช่างนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเจ้าของรถถ่ายเครื่องเองนะครับ ความร้อนนะครับ การใช้ประแจขันเข้าไปเลยนะครับปีนเกลียวนะครับหรือขันแน่นเกินไปนะครับ ก็ จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ด้วยการตาบ เกลียวใหม่นะครับ ในท้องตลาดตอนนี้มันจะมีน็อตขายแบบนี้นะครับ น็อตเขาก็จะมีเกลียว ของเขานะครับมีแหวนอลูมิเนียม ให้มาหนึ่งตัวมีหลายไซส์นะครับเอาไซส์ต้นแรกๆก่อนก็คือ เขาเขียนว่า เอส หนึ่ง ไซส์หนึ่งนะครับอันนี้ เวฟร้อยสิบ แต่ตอนนี้มาตาบเกลียวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ หัวน็อตยังใช้ประแจเบอร์เดิมเบอร์สิบเจ็ดมิลนะครับ เกลียว นะครับก็ต้องซื้อสำหรับในช่างที่เปิดร้านนะครับก็ต้องซื้อ ดอกตาบมาด้วยนะครับ M อะไรครับ เอ็ม สิบสามคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลงทุนซื้อดอกตาบแล้วก็ บางทีไม่ได้หวานที่เรานะครับมันหวานขันแน่นมาแต่พอถ่ายน้ำมันเครื่อง เกลียวหลุดออกมาเลยนะครับเกลียวหลุดตามมาเลย ก็ จำเป็นจะต้องมาตาบใหม่ แล้วก็ใส่ ขนาดน็อตที่ซื้อมานะครับ ไม่ต้องไปซื้อไซส์สองนะครับอันนี้ ซื้อมาหลายตัวทำไปหลายคันแล้วนะครับแสดงว่าปีนเกลียวทั่วประเทศนะครับ ไซส์สอง นี่ เอส สอง ไม่ต้องไปซื้อมาอันนี้เขาจัดมาให้ผม อาอาจจะต้องเอาไปคืนนะครับเพราะว่าเป็นคนละเบอร์นะครับ อันนี้ เอ็ม สิบสี่ นะครับสิบสี่คูณ หนึ่งจุดห้า อ่าใหญ่ไปมันก็ หากตาบสิบสามแล้วก็ยังหวานอีกก็ต้อง จำเป็นต้องไปซื้อดอกตาบ คนละเบอร์มา เอ็ม สิบสี่ นะครับ อันนี้ เอ็ม สิบสาม อ่า ก็ ดอกตาบนี้ก็จะมีสามตัวนะครับ อันดับแรกเราจะใช้ เบอร์หนึ่ง สอง สามไล่เรียงกันไปนะครับความลึกความลึก ความลึกเอา Honda จะมีตะแกรงนะครับ Honda จะมีตะแกรงหยาบเป็นดักนะครับความลึกนะครับ เอาน็อตแหย่ดูก็จะ อย่าพยายามทำเกลียวลึกเกินไปนะครับ แหย่ดูออกมาแล้ว ดอกตาบก็จะเข้าไปประมาณ เซนครึ่ง ประมาณเซนครึ่งได้นะครับ ถ้ามากกว่านั้นตะแกรงจะขาดนะครับตะแกรงหยาบจะขาดตะแกรงดักสิ่งสกปรกนะครับ ก่อนที่ส่งไปปั๊มน้ำมันเครื่อง นะครับ เดี๋ยวผม ตาบให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนต้องเจอนะครับในช่างที่เปิดร้านหรือเจ้าของรถ ทำงานโรงงานยืมดอกตาบโรงงานมาเออแก้ไขให้ตัวเองนะครับแล้วไปคืน ไม่เสียตังค์นะครับตอนนี้ค่าใช้จ่าย ที่รับทำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้องนอนลงหาตำแหน่งที่เหมาะสมให้ง่ายต่อการตาบเกลียวนะครับก็นอนลงไปเลยนะครับ แทนที่ จะถอดเครื่องยนต์ออกมาก็คงจะลำบากนะครับ ไม่ต้องไปลงกลึงลงกลึงก็หลายร้อยนะครับเสียเวลาด้วย เราทำเองนะครับ เดี๋ยว ผมจะใช้ไซส์แรกล้างเกลียวก่อนนะครับ นะครับ เทคนิคก็คือ ใช้ไซส์หนึ่งนะครับของดอกตาบนะครับ คว้านรูก่อนนิดหน่อยเนื่องจากว่าระยะความลึกบังคับนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับ เราข้ามมา สร้างเกลียวด้วยไซส์ที่สองนะครับต้องได้ฉากนะครับมุมฉาก เดี๋ยวขันน็อตแล้วหน้าสัมผัสไม่สนิทนะครับ หาองศา มั่นใจว่าได้องศาก่อนนะครับ ดอกตาตัวที่สองก็สร้างเกลียวเพื่อจะให้ ตัวที่สามเกาะให้ได้สักหนึ่งเกลียวนะครับ ไม่ไม่ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าหากว่าพอมีพื้นฐานนะครับ คลิปนี้น่าจะทำให้ท่านมั่นใจในการ ที่จะตาบเองนะครับพ่อบ้าน นอนนอน ตะแคงรถทำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไซส์สองตอนนี้กินสร้างเกลียวแล้วนะครับ ขายไปขายมา ใช้ประแจเลื่อนนะครับประแจเลื่อน เป็นวิธีน่าจะเป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดนะครับ เข้าไปสักหน่อยหนึ่งแล้วถอดนะครับถอดออกมาเอาขี้ ขี้เศษเหล็กนะครับออกก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วประมาณครึ่งเซนนะครับ ข้ามไป ไซส์ที่สามนะครับของดอกตาบนะครับ อ่า สลับไปสลับมานะครับไม่ไม่ใช้เบอร์เดียวยิงยาวเลยนะครับ อ่าเพื่อความคมของเกลียวนะครับ อ่าองศานะครับต้องได้นะครับ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงก็ยังดีนะครับ อ่าด้วยตัว ดอกตาร์ฟตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวกำหนดองศาให้นะครับ เข้าไปหน่อย คลายออกเพื่อจะเอาเศษ เศษ อลูมิเนียมนะครับออกนะครับเดี๋ยวมันหลุดเข้าไปข้างในอีกนะต่อขั้นตอนสุดท้ายจะใช้ลมเป่าช่วยนิดนึงโดยแหย่หัวลม เข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ เป่าให้ กระเด็นออกมานะครับเดี๋ยว แต่ที่จริงมันมีตะแกรงกั้นอยู่แล้วเราห่วงแค่ตะแกรงจะขาดนะครับ กลับมาไซส์ที่สองอีกรอบหนึ่งนะครับไซส์ที่หนึ่ง นำทางองศาไปแล้วนะครับเทคนิค ไซส์ที่สอง หากมองเห็น ขี้เหล็กขี้เศษ เศษตาบก็เขี่ยออกไปด้วยก็ได้นะครับ ตอนนี้ตะแกรงยังไม่ขาดนะครับระวังตะแกรงขาดเฉยๆนะครับ องศาใกล้เคียงนะครับ หากรู้สึกฝืนก็ แสดงว่าดอกตาบชนตะแกรงเปลี่ยนเป็นไซส์สุดท้ายไซส์สามของดอกตาบได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวโลหะเป็นอลูมิเนียม นะครับ ตาบง่ายนะครับแต่ห่วงเรื่องสองอย่างก็คือองศากับตะแกรงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ไซส์สุดท้ายนะครับ หมุนเข้าไปด้วยมือนะครับจนสุดแล้วก็ใช้ประแจเลื่อนช่วยนะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับ โอ้ ส่วนมากแล้วก็ จะใช้เกลียวนี้นะครับตาบ เอ็ม สิบสาม คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นแนวทางทำให้แฟนคลับในช่างที่เปิดร้านมั่นใจมั่นใจยิ่งขึ้นในการที่จะ ตาบเกลียวนะครับ ถ้าหากว่าทำใหม่ๆก็ช้าๆก่อนก็ได้นะครับพอทำไปหลายๆคันก็จะเกิด ความคล่องตัวนะครับ จำเป็นนะครับจำเป็นต้องทำนะครับ งั้นปิดน้ำมันเครื่องไม่อยู่นะครับ รถคันนี้ทำเครื่องก็จำเป็นมาเจอน็อตหวานด้วยก็ต้องอทำล้างเกลียวแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปนี้ คงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ